สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง UncleWai นะครับเช้านี้ลุงไวจะเดินออกไปซื้อของนิดนึง ซื้ออาหารมาตุนไว้สักหน่อยนะครับ เพราะอาหารที่อยู่ในตู้เย็นก็เริ่มร่อยหรอลงแล้วนะครับนี่อุปกรณ์
Gonna make something great. That's my way.
เจอแล้ว เดินมาถึงแล้ว แวะตรงนี้ละกันไปดูข้างในมีอะไรกินบ้าง หาซื้อน้ำตาลไว้หน่อยนะฮะ น้ำตาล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  อันนี้เกลือ ดูน้ำตาล โอ้ไม่มีเป็นขวดเลย คือมีแต่เป็นถุงนะฮะ อันนี้ดีกว่า นี่ Natural Cane Sugar ทำจากน้ำอ้อย ต่อซื้อ อันนี้ไปกินไม่เผื่อนะฮะ ยูโรเค้กดีกว่า ของเอสเต้แล้วกัน ไปซื้อกาแฟ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ลุงไวชอบนะครับนี่ อาหารเช้าซีเรียลอันนี้มากินแบบเล่นๆขำๆอร่อย แล้ว นี่ กล้วยตาก อันนี้ Banana Society ที่ไหนลุงไวก็ชอบกินเดี๋ยวเอาไปสักกล่องหนึ่ง ซื้อแค่นี้พอนะครับวันนี้ จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน เสร็จเรียบร้อยภารกิจเช้านี้ เดี๋ยวลุงไวจะเดินไปตลาด นัดเล็กๆนะฮะข้างคอนโด จะตามลุงไวมา
Don't stop, don't stop. This game ain't nothing. On my way to the top. I love this money. Just set it on fire. 'Cause it don't mean nothing.
วันนี้ไม่รู้จะกินอะไร แม่ค้าบอกว่าหน้ายังไม่ล้างแต่แปรงฟันแล้วนะครับมันปากไม่เหม็น นี่วันนี้ลุงไวกินนี่ดีกว่าดูแม่ค้าตัวนี้ดีกว่าเอาลูกนั้นดีกว่า ถูกๆงอมๆเท่าไหร่แม่ค้า27 บาทนะ นี่ส่วนร้านนี้ขายพวกผักต่างๆนะฮะ เห็นไหมในซอยอย่างนี้ก็มีของขายนะครับ เดี๋ยวไปซื้อนี่ดีกว่าปลาท่องโก
บ่ขายเป็นใบแล้ว บ่ขายเป็นใบแล้ว
ซื้อแบบบ้านๆเลย ขนมครกก็มีนะฮะนี่ขนมครก
เอาไปอย่างก็ต้อง
นี่เจอแล้วร้านนี้นะครับปาท่องโก๋
ครับผม
นะฮะ เอาสัก5ตัวพอแล้วนะฮะเดี๋ยวกินอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวถ้ากินเยอะเดี๋ยวไขมันขึ้น วันนี้ถ้ามาซอย แถวนี้นะฮะร้านเนี้ย แม่ค้าทำอร่อยมากลุงไวมาซื้อบ่อยนะฮะให้เยอะด้วยนะฮะ นี่
ราคาถูกด้วย
ราคาถูกที่โจ๊กหมูธรรมดา30 บาทใส่ไข่35 บาทก๋วยเตี๋ยว35 บาทต้มเลือดหมู35 บาทต้มจืดเต้าหู้35 บาทก๋วยจั๊บยวน35 บาทนะครับ เอ๊ะหรือว่าลุงไวจะกินดีวันนี้กินนี่ดีกว่าขี้เกียจทำกับข้าวนะฮะแม่ค้า
ค่ะ
เอาโจ๊ก ไม่ใส่ตับอย่างเดียว
ค่ะ
นี่ดูหน้าแม่ค้าก่อนแม่ค้าทักทายหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ทักทายลุงไวด้วยนี่แม่ค้าร้านเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่ซอยไหนนะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้อยู่หลังคอนโดค่ะตลาดนัดจินดาค่ะ
เขาเรียกว่าตลาดนัดจินดาหลังคอนโด
อยู่ดีไลท์
ยูดีไลท์แอทจตุจักรนะครับ ใครมาร้านมาทางนี้นะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะฮะ แม่ค้าใจดีแล้วก็ให้เยอะด้วยอร่อยรับรองลุงไวกินบ่อยการันตีเรื่องของความอร่อยเลยนะครับ วันนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับนะฮะ เนี่ยกลับแล้ว นี่กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว ได้ของเหล่านี้นะฮะ ก่อนเดินเข้าไปในคอนโด ก็ต้องมีจุดคัดกรองก่อนนะครับ มีจุดคัดกรองก่อน ตอนนี้มีสาวสวยกำลังเดินผ่านกล้องนะ <laughs> ยกน้ำมา หนักไหม <laughs> นี่มาถึงก็จะมีจุดคัดกรองนะฮะจุดคัดกรองเดี๋ยวต้องวัดอุณหภูมิก่อนเป็นไงบ้าง นี่ครับมาตรการรักษาความปลอดภัย เท่าไหร่ครับเนี่ย
36.6
36.6 โอเคปะ โอเคนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูขึ้นลิฟต์ครับ นี่ครับต้องยืนห่างกันอย่าหันหน้าเข้าหากันนะเข้าได้ทีละ4คนนะครับ ปึ้ง ดูครับนี่ กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วเข้ามาในครัวนะฮะวันนี้ลุงไว ซื้อนี่มาครับ ซีเรียลอันนี้แบบกินแบบขำๆอร่อยนะฮะ นี่ อันนี้ไปกินยามหิวนะฮะเป็นยูโรเอลเซ่ น้ำตาลเอาไว้ชงกาแฟพอดีได้เครื่องทำกาแฟใหม่มานะฮะ อันนี้คือ โชว์ดีกว่าเปิดโชว์ดีกว่า นี่ โจ๊กครับโจ๊กที่ไปซื้อร้านแม่ค้าเมื่อกี้แม่ค้าใจดี แล้วก็ ปลาท่องโกอันนี้10 บาทเองโจ๊กเมื่อกี้35 บาทนะครับ มะละกอจากแม่ค้านะวันนี้แม่ค้าไม่ได้แต่งหน้าแม่ค้าเลยไม่ยอมเข้ากล้องนะฮะ และที่สำคัญนี่กล้วยตากอร่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงมือกินกันดีกว่าวันนี้ทานกันแต่เช้าเลยวันนี้ขอเป็นมื้อเช้าบ้างนะเอาตัวรอดจากโควิด-19 เอาละครับมาลงมือใส่ถ้วยกันดีกว่า โจ๊กก่อนครับโจ๊ก อู้ร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวลงไปใส่พริกนิดนึงนะฮะอุ้ยโอ้ เยอะเลยนี่ ส่วนน้ำตาลไม่ต้องนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้น้ำส้มครับเติมน้ำส้มหน่อยก็จะอร่อย แต่วิธีกินแบบของลุงไวนะฮะลุงไวจะเทน้ำส้มออกให้เกือบหมดเลยแล้วก็เหลือไว้นิดหน่อยแล้วก็ใส่พริกเข้าไปนะฮะ นี่ไม่ต้องเปรี้ยวมาก ปลาท่องโก นี่ปลาท่องโกครับ ซื้อ5ตัวพ่อค้าแถมมาอีกตัวหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับซอยนี้พ่อค้าแม่ค้าใจดีมาก เดี๋ยวนี้ลุงไวจะชงกาแฟด้วยนี่ครับเครื่องทำกาแฟเนสเปรสโซ่นะครับเครื่องแบบมินินะฮะ ไม่มีแก้วกาแฟเดี๋ยวใช้แก้วน้ำแทนนะครับจะใส่เข้าไปตรงนี้ นะ สิ่งที่จะต้องทำนะครับ ทำยังไงบ้าง เปิดนี่ขึ้นครับ แล้วก็ใส่สกู๊ปกาแฟเข้าไปนะฮะ แล้ว เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนเอา โอ้ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก <laughs> นี่อย่าลืมต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้เอาสัก110 มิลละกันนะ นี่ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ปุ๊บนะฮะ แล้วก็กดอีกรอบ รอแป๊บหนึ่ง นี่ รอสักครู่เดียว นี่มาแล้วครับเครื่องกาแฟทำงานแล้ว มาแล้วครับนี่ไง โหน่ากินเลยนะฮะ นี่ครับ ควันออกมาเลยครับ นี่หอมฉุยเลย นี่ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับเอาซูมดูใกล้ๆ นี่ครับ หอมจริงนะฮะ เรียบร้อยแล้วนี่ ได้แก้วกาแฟมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเติมนมนิดนึง หลังจาก ชงเสร็จนะครับเราต้องเอา แพ็กเกจเมื่อกี้ออกมานะครับ นี่วิธีการก็จับนี่ขึ้นยกขึ้นยกลงนะฮะแล้วก็เห็นไหมครับร่วงมาแล้ว นี่คือสกู๊ป เมื่อกี้ นะฮะ เห็นไหมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่ สังเกตไหมที่เขาโดนเจาะนี่ครับ นี่ โดนเจาะเป็นรูเมื่อกี้นะครับกาแฟก็จะออกมานะฮะ เรียบร้อยทิ้งได้เลยครับอันนี้ลงขยะ เรียบร้อยต่อไปก็จะใส่น้ำตาลหน่อยนะฮะใส่น้ำตาล นี่ครับลุงไว้ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนี่ดูช้อนเบอเริ่มเลยนะใช้ช้อนทานข้าวนี่แหละนะฮะ นี่ เราไม่มีช้อนกาแฟเนาะ เดี๋ยว ที่สำคัญต้องใส่นมเข้าไป ก่อนอื่นต้องคนก่อน คนก่อนคนก่อน แบบง่ายๆนี่แหละ นะหลีกหนีโควิดอยู่ที่บ้านนะต้องทำอะไรแบบง่ายๆใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะฮะเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นก่อนต้องเอานมมาใส่นิดหนึ่ง นี่ครับ เตรียมนมไปแล้ว ปกติลุงไวไม่ค่อยดื่มกาแฟนะฮะ เพราะฉะนั้นลุงไวก็จะเติมนมเยอะมากนะฮะเพื่อความอร่อย นี่ครับ นี่ ดูครับ เหมือนดื่มนมเลยนะ <laughs> นี่คือกาแฟของลุงไวอ่ะพร้อมแล้วไปทานกันดีกว่า มีน้ำแอปเปิลด้วย อร่อย แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ35 บาท ปาท่องโก๋ครับ ใครอยู่ต่างประเทศอยากกินไหมปาท่องโก๋นะ อยากกินไหมเอ่ยนะครับ ถ้าอยากกินก็ดูคลิปของลุงไวไปก่อนนะครับ